สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันวันนี้พามาดูเตยหอมค่ะ งามๆค่ะเตยหอม ตัดต้มน้ำกินทุกวันเลยค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะใบเตย เนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะดู เยอะๆเยอะๆเยอะเลยค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะเยอะมาก กำลังอ้วนๆ เนี่ยค่ะตัดใบไปต้มน้ำค่ะ กอใหญ่สูงท่วมหัวเลยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลย ดูสิค่ะเป็นป่าเลยอะค่ะ งามมากๆ ปลูกไว้ใช้ ปลูกง่ายค่ะ เตย ดูกอใหญ่มาก มันเยอะมากเลยค่ะ งามค่ะเป็นป่าเลยนะคะเพื่อนเยอะมากเลยคือ เต็มเลยค่ะหน้าบ้านค่ะ เยอะมากค่ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เอาไปกำดอกไม้ไหว้พระก็ได้ทำขนมก็ได้ต้มน้ำกินก็ได้ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตก ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยค่ะ งามๆเลยค่ะเตย ก็ยังมีหอยมา เดินอีกนะ ขนาดเตยนั้น น่าจะกินไม่เข้าหรอกเดินเฉยๆ อยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็หอมแล้ว